สยามเมืองทองพระเครื่อง สวัสดีครับ เหรียญนี้คือรุ่นไตรมาสปี 63 นะครับ พิมพ์หกเชื่อมนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ แต่องค์นี้คือผิวกลับนะครับ นะครับ ผิวกลับแล้วก็จะดูแบบคลาสสิกนะครับ นี่ครับ ผิวกลับดูแบบคลาสสิกนะครับ นี่ครับ ผมชอบแบบเก่าๆอย่างเงี้ยครับ สวยดีครับ ครับ โอ้โห พิมพ์โคตรดีอ่ะ ครับ ทีมงานน้าป๋องสุพรรณนะครับ จะสร้างนะครับ แหม ถ้าเลี่ยมทองนี่ยิ่งสวยนะครับ เนื้ออย่างนี้นะครับ ผิวกลับอย่างนี้นะครับ ถ้าไปเลี่ยมทองยิ่งสวยนะครับ รุ่นนี้โค้ดจะอยู่ด้านข้างเหรียญนะครับ พอดีผมเลี่ยมไปแล้วนะครับ นะครับ โค้ดเลขจะอยู่ด้านข้างเหรียญอย่างนี้นะครับ สุดๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ